ถ้าน้ำยาเยอะก็ต้องปล่อยออกว่าช่างเนี่ยครับ อ๋อ
เติม
มันเกินอย่างนี้ก็ต้องปล่อยออก
เติมให้มันพอดีให้มันเร่งหน่อยๆให้มันกระพริบได้
อ๋อครับ อย่าให้มันใสนี่นะครับ
ใส่
เช็คระบบเรียบร้อยครับ
แล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
<laughs> ง่วงนอนแล้ว
ล้างแผลก่อน
ล้างคอยร้อนครับ
มากินยา
<laughs>
บอกว่าแปรงฟัน
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อธุรกิจ สถานีวิทยุรักถิ่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ผลิตรายการโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดขุนหาญมีเดียกรุ๊ปออกอากาศ
กัดเป็นฟองเลยนะ
กัดออกเป็นโฟมเลยมัน
จากบ้านเลขที่สิบเอ็ด หมู่ที่ สิบสี่
โอ้ครับไหลออกเลย
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ก็สร้างมาไว้จริง
การผลิตรายการ
อืม
ๆไม่เคย
โดยนาย
มีหมดแล้วสั่งเอา
วัฒน์คำนึกผู้อำนวยการสถานีโทรศัพท์
โอ้ ไหลเคยออกเลยครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม สาม
สุดยอด
อ่ะสะอาดแล้วนะ บนลำบากบนล่าง
โอ้
ล้างออกขาวเลยวันนี้
อืมครับมันไหลออกเลยดันออกมาเลยนะ
อืม มองกลางบ่ค่อยถือเนาะ
อืม พอจากหน่อยนะสร้าง
อืมออกสิเนาะ
อืม โอ้ไหลตกลงปุ๊บปุ๊บเลย
อันนี้คือจะไปล้างแล้ว
อืมเคยล้างเนาะเคยล้างมา
จะไปล้าง
เป็นจังซี่คืออยู่ พอมาอยู่จังซี่เขาเฮ็ดเช็คระบบให้ ล้างพ้นล้างปีให้
อืมกลินเริ่มออกแล้ว
อ๋อ
ให้มาล้างให้
ล้าง
อืม อืมออกดำปึ๊ดเลย
ไม่ต้องสีแค่
อืม
กลัวมาสี
อืม
แต่แม่จะมา
เออเดี๋ยวนี้ก็
นี่เนี่ยของเจ๊เราโมตันไทยเราโมตันยบไทยยบกินเกตอจะเด้อ
พ่อแม่จะมาหมดแหละแม่จะมา
เดี๋ยวนี้ก็พาไปหา
อ๋อเอาเธอเรา
พ่อไปบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในมาเล่ากันไหน อ๋อยัง
พ่อไปหายา
ยังมาเลยมาเลยจ้ะ
ไปหาย่าเดี๋ยวพาไปหาย่านะ
บาดบาดบาด
พ่อไปหาปู่ พ่อปู่ไปหาปู่
อืม
เราไปเรียกกันแต่คอมอย่างเดียว
พ่อไปหาปู่
อ่ะระบบไฟจะปัญหาเรื่องบางมา เจ็บพุงเลยฮะมอเตอร์พูด
ฟอนอินดวงมณี ฟอน ไอแดงสีดาพันฟอน เพชรเกียรติอินฟอน ครับผมโอ้ยมวนหลายนะครับเนาะฟังกองยาวกับม้วนเพลิดเพลินไปนะครับได้เยอะได้ย้อนในฟอนไปนั่มนะครับผม เอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้แฟนเพลงนะครับเราจะฟังเพลงอีกสักสามเพลงนะครับเนาะต่อเนื่องก็เลยมันม้วนมันม้วนนะครับเริ่มจากพรพิรมนะครับร้านรัก
ว่าเอาแล้วเสร็จแล้วจ้า ยัง ต้อง จะไม่เสร็จเลย
อ่าหลานรักวัยรุ่นเราสันวานะครับเนาะแล้วก็อีกสาวสองเพลงนึงเดี๋ยวจะมาแจงให้ฟังอีกนะครับเนาะแต่เปิดให้ฟังก่อนนะครับฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่มีรักแฟนเพลงทุกท่านเด้อที่ให้เกียรติเปิดเสียงรับฟังบางหน่อยใจในขณะนี้ครับผม
จะมาสิ พ่อดูของน้อง
สวรรค์หรือว่านรกสาบมา ให้ใจของนา ฝันใฝ่เมตตาหลานนานา ชม
แมลงอีกแล้ว
กระจุมกระจิมเจรจา
เอาดินอุดเต็มเลย
หลานหน้านิยม โอบรอยอารมณ์เสน่หา หลานนาวัยรุ่นงามปริงสดใส อยากฝากดวงใจ นาให้หลานไปสวงเมตตา เฝ้ารักเฝ้าหลง อาวรณ์ร้อนรุ่มอุรา
เต้าแหวน เต้า
หน้าเวท
ตรงนี้
นา ยากจนนาจึงจนใจ วัยน้องอ่อนเถินไว้ นาคือฝันใฝ่เอ ไม่ใจความ หลานเอ๋ยโปรดจำนาพูดที่คำดวง ใจ แต่นาจะ ไม่เคยกังวล หิว ที่คงยอมปลง ไป บอกนาสักนิดเป็นไร รักเกิดที่ใหญ่ โปรดตอบไวๆหลาน
มันยังไงแล้ว
มาดู มันแห้งแล้วมันก็ขาวแล้ว
ครับ <laughs> ไม่เคยล้างเลยเนาะ
ขับรถดำต่อ
รถดำมาต่อ โอ้